สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวบอลรถบ้านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับน้องชัยอีกแล้ว เจอหน้าลูกค้าพร้อมหน้าพร้อมตากับพี่เซลล์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเคสผ่อนรถแบบพิเศษแน่นอนลูกค้า มันจะพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่า สวัสดีครับคุณพี่ สวัสดีครับ
เลยค่ะ
คุณพี่น้อยหน่าเนี่ยรู้จักบอยรถบ้านได้ไงเอ่ยพี่
พี่สาวแนะนำมาค่ะ
พี่สาวเนี่ยแนะนำมาให้มาซื้อรถกับบอยรถบ้าน พี่เนี่ยทำไมถึงไว้ใจในการแบบเข้ามาเลือกซื้อที่บอยรถบ้านเนี่ย
ก็เพื่อนๆพี่สาวออกรถที่นี่หลายคนนะคะ เขาบอกว่ารถที่นี่สวยใหม่
อ๋อ แล้วพี่ว่าเป็นไงจริงไหม
จริงเหมือนออกจากศูนย์เลย
เออเห็นไหมล่ะลูกค้าแล้วผมได้ยินมาข่าวแว่วๆว่าเอ๊ะคุณพี่ไม่ได้ใช้เงินดาวน์เลยสักบาทเดียวเนี่ยมันจริงไหม
ใช่ค่ะ
พี่แนนยังไงไหนเล่าสิ
สำหรับน้องนะคะ ออกรถที่ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินเลย เพราะว่าประวัติน้องเครดิตน้องดีค่ะ
แล้วพี่แนนเนี่ยบริการเป็นยังไงบ้างพี่
บริการดีมากค่ะ
ดีมากเห็นไหมล่ะผมได้ข่าวมาอีกเช่นกันว่าพี่แนนเนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์เนี่ยให้ผ่านภายในวันเดียวได้เช่นกัน ลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ต้องการซื้อรถมือสองเนี่ยให้มาติดต่อพี่แนนได้เลยนะจ๊ะเบอร์พี่แนนเนี่ยเดี๋ยวให้แอดมินเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ได้เลยทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยนะจ๊ะคุณพี่เนี่ยทำอาชีพต่อขนตา
ใช่ค่ะ
ดูดิหน้าหวานมากเลยขนตาสวยแบบนี้ต่อเองแน่เลยคุณพี่แนะนำหน่อยว่าร้านคุณพี่เนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่แถวหาดเจ้าค่ะ ตรงแหลมผักเบี้ยใกล้ๆท่าเรือค่ะ
ใครที่ต้องการไปต่อขนตาเนี่ย ทักหาพี่เขาได้เลยอยากได้ขนตาสวยๆแบบนี้ก็ทักหาพี่เขาได้เลยแต่ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยที่อยากได้รถสวยๆรถมือสองสภาพสวยๆเนี่ยฝากร้านบอยรถบ้านไว้ด้วยฝากเซลล์พี่แนนไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวไปยินดีกับลูกค้าก่อนวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย